สวัสดี เช้าเช้าครับคอกแดนดอกบัวครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับจากคอกแดนดอกบัวครับ ชุดนี้อยู่วันนี้ก็อยู่กับชุด สีสวาทนะครับ ชุดนี้ได้ ยี่สิบแปดวันครับ ยี่สิบแปดวันนี้วันที่วันที่ยี่สิบเก้าวันครับ สัปดาห์ที่สี่ผ่านไป ความเป็นระเบียบวินัยนะครับในการกินเริ่มมีขึ้นแล้ว นะครับฝึกมา สามสี่วันนะครับ ความเลอะความอะไรจะน้อยลงนะครับ ตัวนี้ยังว่างนะครับท่านไหนสนใจทักมานะครับ ตัวผู้ครับ ริบบิ้นสีน้ำเงินนะครับ ตัวที่กินอิ่มแล้วนะครับเขาก็จะไป ขับถ่ายนะครับ ตัวที่ยังไม่อิ่มหรือบางทีอาจจะยังไม่อิ่มนะครับไปขับถ่ายเสร็จค่อยมาลุยต่อ อ่าตัวนี้มาลุยต่อแล้วครับ แม่เขาก็จะมาจัดการนะครับในส่วนที่เหลือ นะครับ ตอนนี้แม่เขาก็เริ่มที่จะ ไม่อยากให้กินนมละนะครับเพราะว่าเขาเริ่มมีฟันที่แหลมคม นะครับ เริ่มมีฟันที่แหลมคมนะครับเดี๋ยวก็คงได้เอายานมนะครับ ก็จะปล่อยเขาได้รีแลกซ์นะครับ ไปขับถ่ายรีแลกซ์นะครับเดินวิ่งนะครับในลานเล็กๆในลานประมาณนี้นะครับคือจริงๆแล้วเขาก็ไปไปไม่ไกลครับ ไม่เกินจากตรงนี้ไม่เกินประมาณห้าเมตรอย่างที่ผมเคยบอก นะครับ แต่ว่าสักหน่อยนะครับสักหน่อย ก็คือบริเวณมีเท่าไหนก็ไปทั้งนั้นนะครับไปหมดไม่รู้ นะครับ ไปเลยไม่เกี่ยว ก็มีเลอะบ้างเล็กน้อยนะครับก็ต้องทำความสะอาดเป็นการทำความสะอาดเข้าไปในตัวนะครับเช็ดตัวด้วยน้ำอุ่นๆนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวครับ นี่พี่บิ๊ก พี่บิ๊กครับตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังดูดูได้ไม่ชัดนะครับว่าตัวไหนจะโตจะเล็กนะครับต้อง อีกสักระยะนะครับเพราะว่า หลังจากนี่แหละครับ หลังจากอาหารนะครับที่ได้กินอาหารนี่ นะครับก็จะเริ่มโตอย่างอย่างตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวเล็กๆนะครับตอนตอนเกิดนะครับ ริบบิ้นสีทอง ตัวนี้ตัวเล็กๆนะครับตอนนี้จะทันเพื่อนละ นะครับจะทันเพื่อนละ เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราดูว่า ลูกสุนัขของเรานั้นที่ กินอาหารหรือถ่ายพยาธิแล้วก็กินอาหารได้สักอาทิตย์หนึ่ง นะครับ แล้วเขายังยังไม่ตึงมือ นะครับยังไม่ตึงมือ ก็เราอาจจะถ่ายพยาธิซ้ำก็ได้นะครับถ่ายซ้ำอีกหนึ่งครั้ง นะครับ แบบยับยุยี่ก็มีนะครับ อ่าที่แรกมองคิดว่ามันจะมีเฉพาะสีเอ่อเป็นขนสองชั้นนะครับ มีมีสวาดเบอร์สองติดมาด้วยนะครับมีสวาดเบอร์สองติดมาด้วยสองตัว นะครับ นี่ตัวนี้ครับที่เป็นสีแดงนะครับสวาดเบอร์สอง นะครับกำลังสวยนะครับกำลังพอดีไม่ไม่ใช่เกลียนไม่ใช่เกลียนติดหนังนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสวาดเบอร์สองเช่นกันนะครับเกลียนไม่เกลียนนะครับกำลังกำลังสวย นะครับ ยังต้มเตี้ยมนะครับยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้พี่บิ๊กครับ กำลังหาจุดวางระเบิด <laughs> อากาศหนาวครับที่ เมืองดอกบัวครับ เช้าฟังพยากรณ์อากาศนะครับ อากาศจะเริ่มหนาวลงอีกประมาณ สามองศานะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ กินอิ่มแล้วนะครับก็ จะสำรวจนะครับ สำรวจเดินสำรวจเดิน เตี้ยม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 นะครับน่ารักน่ารัก ชุดนี้ก็พร้อมย้ายบ้านได้ประมาณช่วงหลังปีใหม่นะครับช่วงประมาณวันที่สิบ นะครับ ก็จะ update พัฒนาการให้ดูเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมคอกแดนดอกบัวนะครับ สวัสดีครับ
Wow. Wow. Wow.